สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีพี่สู้ผู้สุขคนครับผม เมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมาหอด วัดปู่สี่สิบที่มาตามแนวทางของปู่สี่สิบ ว่าปู่สี่สิบเฮาสิเน้นย้ำให้ตัวใดโค้งสุดท้าย งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกหกขอไปรับไปส้มไปเบิ่งแนวทางนำกันครับผม
สีเขียว สีเขียวเหนียวซับไปก่อนกันนะ
สีเขียวขี้เหนียว
สัพพทุกขสัพพพยาสัพพโรคาปินาสตุ
สาธุ
สีเขียวเหนียวซับ
สีเขียวเรียกทรัพย์
โอ้อันสีเขียวเรียกทรัพย์บ่พ่อ
ครับ
อันสีแดงเด้
สีแดงแรงฤทธิ์
สัพพทุกขสัพพพยาสัพพโรคาปินาสตุ
สีแดงกับรางวัลที่หนึ่ง
สีแดงแล้วมาที่หนึ่ง
รับพรด้วยกันอิชิตังปฏิตังตุมมังเชปเมวัสมิจติสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันตระสุยาธามณิโชติระสุยาตาอภิวาทนาสิริจันติจังวุธาปจายโนสัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังสัมบังสุนัขตังเมยนังสุภาภาตังสุติตังสุขิสุมิตัวปฏิตังปัมมจริสุ ปัทถินังกายกัมมังวาจากัมมังปัทถินังปัทถินังมโนกัมมังปริหิเตปัทถินังปัทถินานิกัตตวานรปันตัตเต ปัทถิเน
ขอเอาสามตัวแห้งๆนะครับปู
เอา
พ่อพ่ออยากได้สามตัว
ลอตเตอรี่น้ำละ
ครับ
คือบ่หกตัวปู
ลอตเตอรี่น้ำลอตเตอรี่น้ำ
ลอตเตอรี่น้ำ
ลอตเตอรี่น้ำ
แห้งอธิษฐานรางวัลที่หนึ่งอยู่
เขาให้ รวย
อันนี้ปูสรุปในใบเดียวเล่นบ่ครับนี่
คนคนคนเนี่ย
สรุปเลย
สรุปเล่นบ่ครับ
อันนี้
ตัวโอ้ตัวนั้นปูอันนั้นแล้ว
อันนี้คือตัวเต็มมัน
ชุดเต็มครับ
มันคือเต็ม
อันนี้ผมฝากกันถ้ามีผู้ที่จะติดตามขอ add ไลน์ใหม่ด้วยครับนี่นี่ไลน์ใหม่ผม
อันนี้ อันนี้ชุดเต็มมัน แล้วก็เต็มครับ
ล่างล่างเด่นเด่นเด่น สองกับหก
งวดก้อนมันเด่นนะ
ครับ
มันเด่นที่หนึ่งนะงวดก้อน เด่นที่หนึ่ง
เด่นที่หนึ่ง
นี่นี่สุดเต็ม
เข้าหนึ่งสี่
จะเป็นสิบห้าชุด อันนี้ของงวดงวดนี้ตัวเต็มมัน อันนี้งวดที่เศร้าหกอันนี้งวดที่เศร้าเจ็ด
ครับ
เขาก็มาใส่ตัวนี้
โทรศัพท์ผมเบิดไฟบ่ได้ถ่ายเอา
มันเด่นที่สองกับหกงวดก่อนเขาเด่นที่แปดกับหนึ่ง
เต็ม
จดเอาตัว
ครับแปดกับหนึ่ง
ก่อน
มีบ่ปากกา
งวดก่อนเขาเด่น เราเด่นที่แปดกับหนึ่งใช่ไหม
โอ้ครับโอ้อันนี้งวดที่แล้ว
ก่อน แมน งวดที่แล้วตะวันเด่นหนึ่งรองแปดใช่ไหม เขาก็เรียกตัวนี้
เก็บเอา
นี่
ยกล่างเอาเอาจริง
งวดก่อนเขามันเขาเป็น เน้นจังสิ หนึ่งแปดมันมา นี่หนึ่งแปดห้าแปดจังสิไหม
ครับ
ห้าแปดเก้าหนึ่งจังสิไหมนี่เลย แปดเก้ามีเก้าแปดจังสิไหมเขาตัวตัวนี้เขาบเด่นตัวนี้นะ เขาเอาร่วมทั่วไป กันเขาเอาสุดเต็มมันจะเป็น ตัวนี้มันจะเข่าทุกงวดนี่ งวดนี้ นี่
อันนี้คือชุดชุดล่าง
อันนั้นงวดก่อน มันเขาก็เลยมาเน้นตะสองศูนย์สองหนึ่ง
ห้า
สองสี่สองห้าสองหกไหมเอาตาลักหน่วยไปใส่ไหม
ครับ
หลักสิบมันมาท่านได้หลุดเด้ อันนี้คือหลักสิบมันมันเด่นหลักสิบ ก่อนเขาเอาสิเอา
หกกับสองหลักสิบ
แมน
บนสองศูนย์สองหนึ่ง
ถ้าสองมาจะมา หลักสิบสิไหมเขาแล้วมันเน้นสองตัวเดียวสิไหม
สองสี่สองห้าสองหก
เน้นสองรองหก
สี่หนึ่งสี่สอง
สองศูนย์สองหนึ่งสองสี่สองห้า
สี่ห้า
สองหก
หกหนึ่งหกสอง
นะครับ
เน้นสองศูนย์
ห้า
หมดก่อนเขามาเน้นตัวนี้นะ
สองหก
แปดหนึ่ง
เน้น
ครับ
แปดสอง
หนึ่งแปดหนึ่งเก้าตัว
แปดห้า
ครับหนึ่ง
นี่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเพราะว่าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่กลับด้วยเห็นมั้ยนี่ ครับ ละนั่นละเขากับหนึ่งแปดอันลักหนึ่ง
วันนี้เน้น
แปดหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหม
เน้นสองศูนย์สองหนึ่ง
นี่เขามันเน้นตัวนี้ มันเป็นบอกมันออกตัวมันออกตัวเด่นเลยนะ
สองสี่ สองห้าสองหกตัวเน้น
เอาปูใส่ชุดบนเนี่ย
บนหรือล่าง ล่าง
ล่างล่างล่างอย่างเดียว
นี่แหละสุดบนเต็มๆแมน
โอ้ชุดเต็ม อันชุดที่ปูขัดไหมมันตัวน้อยพอครับนี่ ตัวน้อยแน่ไม่เห็น
นี่ นี่งวดก้อนนี่นะมันจะออกแต่ไหนนี่ออกแต่ในวงกลมมันสิไหม
ครับ
วงกลมเหลืองๆเห็นไหม
อืม
ตัวนี้ก็สุดเต็มมันเขาเอางวดที่หกสิบห้าจังสิไหม
วันนี้ชุดบน
งวดก้อนมันศูนย์กับหนึ่งงวดที่หกสิบห้า นี่ ถ้าศูนย์กับหนึ่งไม่มาเนี่ยมันจะมา เก้าเจ็ดจังสิไหม นี่ หลักหน่วยมีตัวนี้ นี่
หก
เจ็ด
สาม
หลักหน่วยเก่ามีมีอยู่ในหลักสิบจังสิไหม
เจ็ดสามศูนย์สาม
จะเป็นเก้าเจ็ดมันแล้วมาเป็นตัวนี้มันเห็นไหมนี่สุดนี้
หนึ่งสามสามสาม
งวดนี้ อันนี้เป็นงวดที่หกสิบหก เด่นที่เก้ากับศูนย์
เจ็ดหก
งวดก่อนมันเด่นที่ศูนย์กับหนึ่งแต่ว่า
ศูนย์หก หนึ่งหก
เฮาปันมาปล่อยจังซี่ว่างวดก่อนน่ะหนึ่ง
สามหก
ครับ
หกจังซี่แหม
อืม
งวดก่อนน่ะ
หกเก้า
แม่นอยู่ครับ
เฮาปล่อยหนึ่งหกตัวนี้เนี่ยบ่ทันได้รู้ด้วยกันงวดที่สามสิบสามมันสิกลับไปกลับมาจังซี่แหม
เจ็ดเก้าศูนย์เก้า เก้าหนึ่งเก้าสามเก้า
มันเฮาเลยเอาสามกับหกเด้มันหลุดตัวนั้น เลขวิ่งมันน่ะ
หกหนึ่ง
มันเลยบ่เข้าแต่ว่าสูตรใหญ่มันเข้านี่
เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
นี่ เฮาเฮาคัดมาแล้วนี่
สามหนึ่ง
เฮาตัวนี้ลงไปคัดนี่มันสิเหลืออยู่เจ็ดคู่คือตัวนี้นะ
สอง สอง ศูนย์สองหนึ่งสองสามสอง
แต่ว่าเฮาบ่มักเฮามักหนึ่งหกแหม บ่มัก
วงกลมไปที่เจ็ดสาม
ศูนย์ มักหนึ่ง มักหนึ่งตัวตัดแหม
ศูนย์สาม
มันงวดนี้มันเด่นที่เก้ากับศูนย์เฮาก็เริ่มมาคัดตัวนี้ล่ะ
ศูนย์หก หกเก้า
อืม
อันนี้คือของงวดวันที่หนึ่งธันวาเนาะครับเนาะ
มันสิออกมา แม่นแม่นแม่น นี่ตัวนี้ของงวดก่อนนี่
เก้าสามเก้า
ครับงวดก่อน
เฮาคัดมาแล้วนี่ มันจะออกเก้าศูนย์นี่
ศูนย์หนึ่ง
จะเป็นเจ็ดคู่ตรงๆงวดนี้มันจะเป็นสิบเอ็ดคู่นี่นี่ตัวนี้
ศูนย์หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสอง ศูนย์สอง
งวดก่อนมันสิบคู่นี่สิบคู่ตรงไหม
คัดเน้น
มันนี่สิบเอ็ดคู่ตรงเฮาแล้วเอาตัวนี้ลงไปคัดนี่
ศูนย์เก้า
มันจะเหลืออยู่ห้าคู่ตรงๆไหม
เก้าหนึ่ง
อืมครับ
นี่มันจะได้ได้ตัวนี้
ก็ตัวล่างนี่เนาะครับเนาะ
แม่นนี่มันเลยเป็นตัวนี้นี่ศูนย์เก้า
สาม เก้า
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามเก้า
ศูนย์สามศูนย์หนึ่ง
ศูนย์สามศูนย์หนึ่ง
เน้น
ไม่เห็นนะปูตัวต่าง
นั่นแล้ว นี่คือสูตรเต็ม
เน้นศูนย์เน้นเน้น
อ๋อ
พระเจ้าจะได้สูตรเต็มไม่ได้เฮ็ด
ที่สุด
ครับ
สูตรเต็มเลยพร้อม
เน้นที่สุดคือศูนย์เก้า
ตัด
แมน
พี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อร่วมแล้ว
คำคำว่าศูนย์เก้ามันเป็นเลข
ปูร่วมให้แล้ว
เลขฝันพร้อมไหม
ปูร่วมให้แล้วบนล่าง แต่ว่าข้างบนคือศูนย์เก้าเลขฝันนะปูเนาะเลขฝัน
แมนเลขฝัน ฝันตัวนี้เขาก็ปรับปักใส่ต้นบางสกุลมันได้เลขฝัน
ครับ ครับ
ศูนย์เก้า
ศูนย์
สามตัวกับเก้าศูนย์เก้าใช่ไหม
โอ้มีเก้าศูนย์เก้า กับสองศูนย์ป่ะครับ
แมน สองศูนย์เป็นลางเด่นลาง
บนนี่มีศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าศูนย์สาม
อันนี้ขึ้นลางก็ตัวเดียวกันละเฮาลงไปตัวนี้
ศูนย์หนึ่ง ครับตัวเดียวกัน
อันพระเจ้าจะได้วิ่งพร้อมเลยเขียนตัวใหญ่ให้
ส่วนล่างก็ ครับ
นี่ตัวใหญ่ตัวนี้พระท่านได้เขียนตัวใหญ่ก็เลยจังสีเลย
เอฟ ซี ว่าผมทายบ่เต็มหน้าจอสังคือ
อืม
กูซุ่มเต็มหน้าจออยู่วะ เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าทายบ่เต็มหน้าจอว่าซั่น ส่วนล่างก็สองศูนย์สองหนึ่งสองสี่สองห้า สองหก
ล่างน่าจะเน้นสองศูนย์บ่ครับ
อืม
อันอันนั้นอันนั้นเลขฝันเนี่ย
สองศูนย์ กันกันเขาจะปล่อยตัวเน้นๆไปเลยเนี่ยมันจะเป็น สองศูนย์สองสี่สองหกคนนะแม่
โอ้ตัวเน้นๆก็คือสองศูนย์สองหก
สองศูนย์สองสี่สองหก
ครับ
หกศูนย์
เห็นไหมตัวจิ้มให้เบิ้งเห็นไหมคนมาสังเกตเห็นป่ะ
ครับ ครับครับ
นั่นแหละกันเขาจะเอา เอาเน้นๆมันสามคู่แต่ว่าสามคู่กับว่าท่านในหลุดดอกมันจะเป็นสองศูนย์สองสี่สองหกเขาหลักเงินมาใส่ใช่ไหม
สองศูนย์สองสี่
อืมมันจะเป็น
อันนี้สุดปูออกมาร่วมเป็นบนล่างนะพี่น้อง
สองหก
แมน
อันนี้เป็นบนล่าง
อันนี้กับตัวเดียวกัน
แต่ว่าสุดล่างอยู่ฝั่งพุ่นสุดล่าง
แมนสุดล่างสุดล่างคือตัวนี้ละ
ครับ
นี่ละ เขาไปจากตัดลายสูตรไหม
เอากันว่าไฟเบิดแล้วยังกิ้งแจ้งกิ้งแจ้งมาอยู่
อืม มานี่อันนี้คือสูตรเต็มของบนนี่เขาเรียกเบื้องตัวนี้ก็ได้อันนี้ยี่สิบห้าชุดนี่ นี่ ตัวนี้มันจะเป็นสิบชุดงวดก่อน
อันนี้คือ
ตัวนี้จะเป็นสิบเอ็ดชุดนี่ กันเฮาเอาตัวนี้ลงไปคัดนี่มันยังเดินตัวงวดที่สามสิบสี่นี่ มันมักจังสิไหม มันมักออกจังสิไหม นี่เก้าศูนย์จังสิไหม ตัวนี้เป็นหลักสิบตัวนี้เป็นหลักหน่วยเด้แต่ว่านั่นเลขเอาเป็นเลข กลับพร้อมเพราะว่ามันกลับในในในเจ็ดงวดที่ผ่านมานี่ออกแต่ตัวกลับจังสิไหม นี่ก็ยัง
อืม
เก้าศูนย์จังสิไหม มันจะออกจังสิไหม
เข้าตะตัวกลับจีครับ
มันออกแต่ตัวกลับ พุ่นแหละแต่แต่สองสองแปดเห็นไหมอันพ่อเพชร
ครับ
อันที่ให้เบิ้งนะ
เข้าเข้าตะตัวกลับจีครับ
แมน ที่พากันปล่อยสองแปดสองศูนย์เก้าเห็นไหมโอ้สองแปด ศูนย์เก้าสองเจ็ดเห็นไหม มันออกตัวกลับมันออกเจ็ดสองมันมองว่าน่ะ
ครับ
หั่นละ เขาก็เลยเอามาใส่ เอาตัวกลับก็เอาสินะ มันมักออกแล้วตัวกลับก็แล้วมายิ่งใส่ตัวสิบเอ็ดคูณจะเลยเหลืออยู่ ห้าชุดตรงนี่มันจะเหลือจังสี่ เขาก็เฮ็ดจังสี่ละงวดก่อนก็เหลืออยู่เจ็ดชุดตรง แต่ว่าเขาไปเน้น เขาไปเน้นเลขมีสามมีหก
เหลืออยู่ห้าชุด
มันเลยบ่เข้ากัน
เก้าหนึ่งเก้า
นี่ล่ะ
ศูนย์เก้าศูนย์สามศูนย์หนึ่ง
อันนี้ มันก็ตัวเดียวกันนี่ล่ะนี่ ตัวเขาเลยเอาเลขฝันมาเน้นเอานี่มันจะเป็นตัวนี้
ครับตัวเดียวกัน
นี่คือสุดเต็มเขาคัดตัวใหญ่
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับได้อบัดนี้
เขาเจ้าเห็นตัวน้อย มันว่า ให้ชัดเจนขึ้น
พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้แต่ว่าเลขฝันปูมันไม่เขียนใส่พี่เนาะ แต่ว่าคือตรงกันก็เลยคำนวณนะครับปู
นั่นนั่นนั่นละมีมีงวดเดียวเลยละตรงก็เลยคำนวณ
นี่ไหม นี่ไหม
งวดสี่หกก็ว่าตรงเนาะ
อ๋อ ครับงวดสี่หกบ่ตรงครับ
มันไปตรงกับตัวเขาตัดพุ่น
ตรงตัวเลขคำนวณกัน ฟาดนำรถไปยังครับบู
นั่นแล้ว
เลขฝันเก้าศูนย์
เลขฟัน
ศูนย์เก้าศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์
เลขฟันศูนย์เก้าก็มาตรงกับเลขคำนวณ
เพิ่นบอก
จากนั้นแค่เก้าตัวครับเลขสามตัวกับเก้าศูนย์เก้า
บ่แน่นี่ครับ ออกเก้าศูนย์อาจจะออกศูนย์เก้าดิ
เก้าศูนย์เก้ากับสองศูนย์
มัน
อันนี้เลขฝันเลขเลขฝันเลขนิมิตได้พี่น้องเอ้ย
ฝัน ฝันว่าไปอันนั้นนะไป
เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม
ไปงานปฏิบัติธรรมคน
มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ถ้าว่ามักกะพานคอยโชคโชคมันมาในเรื่องเฮงสู่ผู้สู่คนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวย
วันฝันย่ำ นั่งไปมันเข้าอยู่
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ขึ้นไป